อือหือ <laughs> นอนอาซ่าเลย นอนสบายเลย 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 <laughs> คุณนายพาเพลิน อือหืออ่ะโอเคแม่ไม่กวนแม่นอนต่อด้วยนิดหนึ่งเนาะ น้องยังไม่ตื่นเลยค่ะ น้องป่วนตั้งแต่ตี 4ค่ะ ตอนนี้จะ8 โมงแล้วนะคะ น้องไม่ตื่นกินข้าวหรอ พาเพลิน พาเพลิน กินข้าวนะ กินข้าวนะพาเพลิน พาเพลิน กินข้าวเปล่า กินข้าวเปล่า โอ้ยแต่ดูน้องดูน้อง โอ้โหโอเคโอเคให้แม่ลุกขึ้นเก็บที่นอนก่อนนะ ตื่นยังตื่นยัง ตื่นยัง โอ้ย พาเพลิน <laughs> ตื่นได้ยังลูก แม่เก็บที่นอนแล้วนะแม่ไม่กล้าขยับเลยเนี่ย สะดุ้งเลย รอตื่นนะตื่นนะตื่นนะนะเห็นไหมลุกไปเก็บที่นอนนะนะขออนุญาตนะขออนุญาตนะ โอ้ย มองไปทำไมทางนั้น จะเอาอะไร พาเพลินจะเอาอะไรอ่ะเอาหูวัวเนาะเล่นหูวัวไปก่อนนะไม่กินเนาะขนมอ่ะ กินหรือเปล่าขนมอ่ะ <laughs> มีแต่ฉี่เนี่ยตรงเนี้ยเอานั่งลงนั่งลงนั่งลงอย่าดีดอย่าดีดอย่าดิ้งอย่าดิ้งเออรอรอ เก่งมาก อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะอ่ะนั่งลงนั่งลงก่อนเอออ่ะนี่ให้2 ชิ้นนะอย่าไปกินข้าว ค่อยๆเคี้ยวเออ ค่อยๆเคี้ยวนะอ่ะหมดหรือยังหมดหรือยัง หมดหรือยังอ่ะนั่งลงดีๆสวัสดีค่ะแม่ก่อนเออเก่งค่ะนั่งลงนั่งลงรอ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 ก่อนรอเออเก่งมากอ่ะ เก่งค่ะ อ่ะเตรียมลงนะ เออกลัวไหม เนี่ยอุดรูกันเจ้าอ่ะ ฮะ ฮะ ไปละไปละปะ กำลังสงสัย ก็ถอยหลังอยู่นะ ไปละไปละ ไปทำอะไรอีก เดี๋ยวดัมเบลมันทับตีนนะจะหัวเราะให้ดู เออ เข้าไม่ได้แล้ว หมดสิทธิ์เข้าแล้วทีเนี้ย ฮะ เหลือรูให้แค่หุ่นยนต์เข้าไปได้อย่างเดียวพอ โดน โดน โดนแผ่นนั้นนะอุดตรงนั้นได้ไหม ว้าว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  ข้าวอะไรมาเดี๋ยวดูสิข้าวอะไรมาหายไปไหนแล้วข้าวอะไรมาใบไม้เหรอขอได้ไหมขอได้ไหม ไม่ให้ตูดมึก